ถ้าหากว่าใครที่เข้าเงื่อนไขที่จะเป็นหนี้เรื้อรังหรือว่า พี ดี คนแรกเรียกว่าเป็นคล้ายๆ general พี ดี ก่อน คือยังไม่เรื้อรังมาก ถ้า สาม หรือ สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยลูกหนี้เนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับจ่ายดอกไปมากกว่าต้น
อืม
กู้เงินต้นมาแค่สมมุตินะคะหมื่นหนึ่งจ่ายดอกไปละ สองหมื่น พอเป็นอันนี้ปุ๊บอ่ะอันแรกเลยถ้าเป็นแบบ general พี ดี คือยังไม่เรื้อรังมากเนี่ยเราจะบอกว่าเจ้าหนี้จะต้องแจ้งเตือน ส่งคำเตือนนั้นผ่านช่องทางที่ตกลงกันไว้ เพื่อบอกลูกหนี้ว่าอ่าณวันนี้คุณเป็นหนี้เรื้อรังแล้วนะ ก็คือที่ผ่านมาคุณจ่ายดอกไปมากกว่าต้น ต้นคุณไม่ลดเพื่ออะไรเพื่อเกิดลูกหนี้แบบอ้าวจริงเหรอเราเป็นอย่างนั้นเหรอเรากู้มาหมื่นนึงเราจ่ายดอกไป
ค่ะ
สองหมื่นแล้วนะ เป็นอันที่เราเหมือนพยายามอยากให้เจ้าหนี้เนี่ยเริ่มเข้ามาเพื่อดึงให้ลูกหนี้พยายามที่จะจ่ายหนี้มากขึ้น แต่เราเข้าใจนะคะสำหรับลูกหนี้บางท่านเนี่ยซึ่งความสามารถเนี่ยจ่ายได้แค่ขั้นต่ำท่านก็ยังจ่ายตัวนั้นต่อไปได้เนาะสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลอันนี้เราไม่ได้มีการกำหนดพวก minimum payment ทั้งหลายกำหนดอีกอันนึงก็คือคนที่อ่านเรื้อรังจริงจังละขยับขึ้นมาอีกนิดนึงว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะคะถ้าเป็นลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินนะคะหรือบริษัทลูกในกลุ่มธุรกิจธนาคารพาณิชย์เราดูกันที่ว่านอกจากเรื้อรังและบวกด้วยรายได้ด้วยนะคะว่าเป็นรายได้ สองหมื่น บาท แต่ถ้าเป็นกลุ่ม non bank อื่นๆที่ไม่ใช่ลูกแบงค์นะคะเราจะตัดกันที่รายได้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะว่าในช่วงที่ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยลูกหนี้ท่านนั้นมีการจ่ายดอกไปมากกว่าต้นในช่วง ห้า ปีย้อนหลังนี้มาหรือเปล่า
อ่า
ก็จะได้แจ้งเหมือนกันนะคะแต่แจ้งพร้อมกับมีการได้รับ
อ่าแจ้ง
offer จากเจ้าหนี้ เจ้าหนี้จะ offer มานะคะว่าตอนนี้ท่านเป็นหนี้เรื้อรังแบบจริงจังละท่านจะเข้าร่วมมาตรการแก้หนี้เรื้อรังไหมเราวงเล็บคำว่า opt in อยู่ที่หน้าจอคือว่าอันนี้เป็นมาตรการที่เราบังคับฝั่งเจ้าหนี้แต่สำหรับลูกหนี้เนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกเพราะฉะนั้นลูกหนี้จะตัดสินใจก่อนว่าจะเข้ามาไหมแล้วถ้าขั้นเข้ามาเนี่ยจะสามารถแปลงไอ้บัญชีสินเชื่อวงเงินหมุนเวียนนั้นนะคะให้มาเป็นสินเชื่อที่เรียกว่าเป็นการผ่อนชำระเป็นงวดงวดและสามารถให้ปิดจบได้ภายใน ห้า ปีด้วยดอกเบี้ย อี ไอ อาร์ นะคะตามสัญญาเนี่ยต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์เกณฑ์นี้จะมีผลวันที่
ไม่เกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์
หนึ่ง เมษายน หกเจ็ด